หนุ่ม กรรชัยโพสต์รูปสมัยมัธยม ติดแฮชแท็กเรียกแขก ชาวเน็ตแห่ซูมกันใหญ่ ไม่รู้ว่าอินกระแส ten year challenge หรืออย่างไรครับ ช่วงหลังพิธีกรและนักแสดงหนุ่มอย่างกรรชัย กำเนิดพลอยนั้น ถึงได้โพสต์รูปสมัยวัยรุ่นติดๆกัน ล่าสุดนั้นเจ้าตัวลงรูปสมัยเรียนมัธยมกับเพื่อนสนิท พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ดูจากท่าทางก็รู้ว่าพี่เป็นเด็กเรียบร้อย และตั้งใจเรียน แฮชแท็กเฟี้ยวเงาะ แฮชแท็กวิจารณ์ขาอ่อนได้ แต่ส่วนอื่นพี่ขอ ภายหลังจากโพสต์ไปครับปรากฏว่าแฮชแท็กเรียกแขกเต็มๆครับงานนี้ เมื่อเพื่อนพ้องในวงการ รวมถึงแฟนคลับต่างพากันโฟกัสผิดจุดไปหมด ชนิดที่ว่ามองข้ามขาอ่อนกันไปเลย เอาเป็นว่าครับช่วงนี้เครียดเครียดเบื่อเบื่อเงาเงาเรียกว่าเป็นภาพดังกล่าวที่สามารถสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ